สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม Princess Connect Rewrite กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้ก็เฉลิมฉลองครบรอบ 2 ปีครึ่งแล้วใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดนะ ก็น่าจะใช่นะครับผม ก็มีตู้กาชาใหม่เข้ามานะครับ เป็นตู้ limited ด้วยนะครับผม นั่นคือตู้ของอากิโนะชุดคริสต์มาสนั่นเอง ก็ ถามว่าน่าเปิดแค่ไหนสำหรับผมก็เฉยๆ ก็ทำ damage กายภาพศัตรูตัวเดียวเป็น ulti นะครับ แล้วก็เพิ่มเนี่ย มันไม่ได้ติด beta <laughs> คือจะเปิดหาก็ได้ไม่เปิดหาก็ได้นะครับผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้เปิดหาตัวนี้นะ มันมีตัวละครที่น่าเปิดกว่านี้เยอะเลยนะครับผม อันนี้คิดมันก็ถ้าใครอยากเปิดเก็บก็เปิดเก็บเลยนะครับ ผมคิดว่าจะมาเปิดกันสักประมาณ3 multi เหมือนเดิมนะครับผม เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ผมคิดว่าเฉยๆนะ ไม่ต้องมีก็ได้ ประมาณนี้นะครับ ในคลิปนี้ ก็ rate อยู่ 0.7 เหมือนเดิม มา งั้นเราไปลุยกันเลยดีกว่าไหมครับท่านผู้ชม เอ้ย ไหนๆก็อากิโนะแล้วก็ตั้งปกเป็นอากิโนะเลยแล้วกัน
このお兄ちゃんみんなが
เอาไม่มีเหรอ ผมเอาอากิโนะออกไปแล้วเหรอ
そんな場所であんたと過ごせるの本当に
อากิโนะอยู่ข้างล่างๆ อยู่ไหนเอ่ย หรืออยู่บน อยู่ไหนวะ ไม่มีหาไม่เจอเนี่ยจะละ โอเค
みんなが楽しそうに笑ってるのが
มา หวังว่าจะออกให้นะ อย่าเกลือนะ เพราะว่าผมไม่ได้ตัวละครอะไรดีจากเกมนี้เลยมาหลายเดือนแล้วนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปขัดเกลือของผมออกไปสักทีหนึ่งนะ งั้นเราเริ่มกันที่ตั๋วฟรีก่อนเลยแล้วกัน ไป โอ้โห เริ่มมาก็ ไม่มีอะไรนะตั๋วฟรีก็ไม่ต้องหวังอะไรมากอะ ไป เรียบร้อยนะครับผม ตามสภาพอย่างที่มันควรเป็น มา งั้น multi แรก เราก็หวังว่าเราจะได้อากิโนะคริสต์มาสมานะครับผม ไป เกลือไกล่ะ โอ้โห multi แรกก็เล่นกูซะแล้ว กี่ทองถามก่อน ทอง3ตัว ว้ายทอง3เหรอ เฉยๆนะทอง3แม่งอยากได้ทองเยอะกว่านี้อีก โอ้ย ถ้าตู้ Princess Fest มานี่ผมจะแบบจะเกลือมาวะเนี่ย รู้สึกถึงลางร้ายเลยอะแม่งเอ้ย มากันต่อที่ multi ที่2นะครับผม ออกให้หน่อยนะจริงๆนะ ไป ยังไม่มีลุงโอ้ยถ้าจะเกิดกูขอเห็นลุงสักใบได้ไหมอ่ะ แบบไม่เอาอย่างนี้ดิ โอ้โหและอันนี้คือเกลือยาบแม่งทองใบเดียวซะด้วยฮัลโหล แล้วทองอันนี้คือการันตีทองไงโอ้ยตายละ เฮ้ยชีวิตหนอชีวิต ทำไมผมต้องมาเกลืออะไรอย่างงี้วะเนี่ยแม่งเอ้ย มาโมสุดท้ายซะแล้วนะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่อยากเปิดเยอะนะเพราะมันเธอไม่ค่อยได้เก่งนะครับผมแล้วก็ไม่ค่อยน่าใช้ด้วยนะ มาเปิดให้จบๆไปเลยดีกว่านะครับผม ไป ลุงสักใบได้ไหมไม่มี โอ้โห แม้แต่ลุงสักใบก็ยังไม่โผล่ให้กูเลยคิดดูแล้วกัน ว่ากูเกลือแค่ไหน โอ้แล้วนี่ทอง2ตัวโถเอ้ย อะไรวะเนี่ย ลุงสักใบยังไม่มีโผล่มาให้เห็นหน้าเลยเนี่ย เฮ้ย โอเค ไว้ผมจะเก็บเพชรไปเปิดตู้ตัวละคร Princess Fate นะครับผม แล้วตอนนี้ผมก็มีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ <laughs> เงินมานาผมตันแล้วเก็บไม่ได้แล้วคือแบบชิบหายอะไรแกกูต้องผ่านแล้วใช่ไหมตอนนี้คือมานาผมตัน9 999 ล้านนั่นแหละแม่งคือแบบมันตันจนแม็กกันนะผมไม่สามารถเก็บเพิ่มได้ ผมก็ไม่คิดเลยนะว่าวันนี้จะมาถึงเนี่ยไอ้ตรงค่าเงินมานาผมจะเต็มนะครับผม โอเคไว้คลิปหน้าผมไม่รู้นะว่าคลิปหน้าจะเป็นตู้ไหนนะครับผมแต่ก็ถ้ามีตู้ที่ผมน่าเปิดผมก็จะมาเปิดให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมโอเคนะครับงั้นก็เอาเป็นว่าสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ